สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาแบบแนวแปลกนิดนึงเนาะก็จะเป็นแบบมินิรีวิวแล้วก็เป็นมินิแบบ vlog นะครับผมซึ่งในวันนี้ผมจะมาจัดตรงโซนนี้นะครับ นี่ที่มีรองเท้าแบบ ค่อนข้างรกเนาะในวันนี้นะครับผมได้ซื้อตัวกล่องมานะครับเป็นตัวกล่องใส่รองเท้าอ่ะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคือซื้อมาเองนะครับไม่ได้รับสปอนเซอร์มาจากทางแบรนด์เนาะก็ไหนๆเราซื้อมาแล้วก็เอามารีวิวซะหน่อยครับผมคิดว่าทุกคนอ่ะอาจจะเคยรู้จักแล้วนะเป็นแบรนด์ของ Tower Box นะครับอันนี้ที่ผมซื้อมาเป็นแบบหกกล่องนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทอ่ะเท่าว่าตกกล่องละสองร้อยกว่าบาทเลยนะราคานี้แบบแอบแรงนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวกล่องนะครับ ที่เขาส่งมาเป็นพัสดุเนาะของทาง Tower Box นะครับมีทั้งหมดหกชิ้นที่ผมสั่งมาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับงั้นเดี๋ยวเราไป unbox เจ้าตัวกล่องแล้วก็มาแกะประกอบกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนที่เราจะแกะแล้วก็ประกอบนะครับเดี๋ยวเราไปดู insert ก่อนนะครับ สภาพของมุมของรองเท้าอ่ะตอนแรกมันรกขนาดไหนนะครับก่อนที่เราจะมาจัดแล้วก็ใส่กล่องเนาะไปดูกันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นสภาพของรองเท้านะครับก่อนที่เราจะซื้อกล่องมาจัดเก็บนะก็อยู่กันแบบนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยรกนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ก็คือตรงนี้เป็นทางเดินนะตรงนี้คือประตูนะครับอยากจะจัดเก็บแล้วไปไว้ตรงส่วนของกำแพงตรงนั้นนะครับ น่าจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่านี้ แกะออกมานะครับก็จะมีวิธีการประกอบแล้วก็ไอตัวกล่องพวกนี้มันจะซ้อนกันได้เป็นชั้นๆนะครับออกมาก็ค่อนข้างแบบแน่นหนาดีนะ อันนี้คือหมดแล้วนะครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้นพอดีนะครับเป็นชิ้นอย่างนี้หกชิ้น พลาสติกของเขาก็คือแบบแข็งแรงเลยนะ เออส่วนตัว ส่วนตัวโอเคนะครับกับตัวงานของเขาเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็คุ้มดีเนาะอันนี้ก็ประกอบเข้าไปนะครับ มันจะมีเป็นล็อกของมันเนี่ย นี่มันจะเข้าไปอยู่กลึบ อย่างนี้ แล้วส่วนข้างล่างนะครับ นี่ผมกำลังดูอยู่นะครับว่ามันเอาเข้าไปด้านไหนกัน อย่างนี้ ใช่ปะ นี่ครับผมอันนี้คือประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ตอนแรกก็งงๆนะครับก็ดูคู่มือไปมาก็คือประกอบได้แล้ว คือมันจะใส่รองเท้าเข้าไปตรงนี้นะนี่ เปิดแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปประกอบอีกห้ากล่องที่เหลือก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดตรงมุมนี้กัน นี่นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นละหกกล่องนะครับ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็คือไอ้ตรงล็อกข้างล่างอ่ะ มันจะใส่ค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าเกิดมันตรงล็อกเมื่อไหร่อ่ะ คือมันจะใส่ได้นะครับ แล้วก็คือมันก็โอเคนะ แต่รู้สึกว่ามันจะตอนตอนที่ใส่อ่ะ มันจะใส่ยากนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ แต่พอประกอบเสร็จแล้วก็คือโอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ทุกอย่างมันดูแบบล็อกได้แบบโอเคเลยนะครับ ไปไปจัดรองเท้าใส่กันดีกว่า สำหรับการใส่รองเท้านะครับ เราก็แค่เปิดแล้วก็เอา รองเท้าเรามาใส่นะ ใส่ไป อย่างนี้ คือเจ้าตัวกล่องนะครับ มันสามารถเอามา วางซ้อนกันได้นะ อย่างเงี้ย ตัวกล่องนะครับ มันจะมีเป็นร่องๆอ่ะ พอร่องมันมาสัมผัสกันนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นการล็อกนะ กล่องก็แบบ อยู่ได้นะครับ แบบแข็งแรงทนทานเลย เป็นประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถซ้อนขึ้นไปได้เรื่อยๆ จะกี่ชั้นก็แล้วแต่เราเลยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเอารองเท้าใส่กล่องแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจัดแล้วเป็นยังไง ใส่เข้าไป ผมจะเอาเป็นว่าคู่ไหนที่ใส่บ่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ข้างบนแล้วกัน สามชั้นดีกว่าปะหนึ่งสองสามถ้าเกิดขึ้นไปเยอะมันก็จะสูงเกินไป มันก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ มุมห้องคือแบบดูสะอาดขึ้นมาเยอะเลยเนาะผมคิดว่ามันดูแบบเป็นระเบียบยิ่งขึ้นนะครับ จากตรงมุมที่มันแบบมันดูรกๆนะครับ ก็กลายเป็นแบบโล่งเลยอะ แล้วก็พื้นที่ตรงหน้าประตูเนี่ยก็คือแบบ ดูเยอะไปเลยนะครับ ส่วนตัวว่าถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะครับที่ไม่ได้สนใจนะครับว่ากล่องอาจจะต้องเป็นแบบแข็งแรงมีคุณภาพเลยสักเท่าไหร่เนาะ ก็สามารถเลือกซื้อกล่องที่มันแบบถูกลงมาได้นะครับ เพื่อเอามาจัดเก็บให้มันเป็นระเบียบเฉยๆอะจากการที่เรามีกล่องมานะครับ ทุกอย่างนะครับมันดูเรียบร้อยขึ้น แล้วก็เป็นระเบียบยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจนะครับก็ลองไปดูกันได้เนาะสำหรับในวันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดคุยหรือว่ารีวิวอะไรต่อแล้วนะครับ ก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย ไปจ้า